หมอดูไก่น้อย โอ้ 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 เพิ่นกำลังจะนี่
งวดที่แล้ว สองตัวบนออก
เอา 86 เอาคือจิกถืก จิกถืก เออ เป๊ะ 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 เป๊ะ
งวดที่มาอยู่นี่
เอา เอา เอา
ผู้ใดอยากเบิดหนี้นั่งลง 5 นาที คันอยากเบิดมาขอ
จ้า อ๋อ นี่
บอกปั๊บมันถอดให้ปุ๊บ
ป้า หมอดูไก่น้อย
เลขมันอยู่ในนี้ เจ้านั่งลงเจ้าได้ผู้เดียว ผู้อื่นบ่เห็น
ลูกไก่ทำนายโชคออกทีวีช่อง 7 มาแล้ว เออ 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 ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เบิ่งลูกเบิ่งผัวเบิ่งได้เบิด จ้า สิได้อาศัยบ่ ผัวสิได้อีกบ่ เบิ่งได้หมด
จ้า
เบิ่งลายมือให้พร้อม เอาฟังคำสั่ง ปีใหม่ พ.ศ. เท่าไหร่ ปีหน้านี้ ปีหน้า พ.ศ.
ปีหน้า มาเมืองลำลูก
ปีหน้า พ.ศ. เท่าไหร่
64 เอา เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเว้ย เออ สาธุ สาธุ เอา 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 เออ เราคือรู้ เราจิกถืกใบ
<laughs>
เออ
นั่งเลยครับ
เนาะ
ได้นั่งลง
เออ ปาด
บ่จ้า
8 บวก 8 เป็น 8 บวก 8
เออ 16 อ้าว เป๊ะเลย 8 บวก 8 เป็น 16 ปาดลูก เก่ง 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 จ้า จ้า นี่ครับผม ลงเพจพลพิสัยบ้านเฮาเนี่ยนะครับ นี่เดี๋ยวลงให้ อ้าว มาเด้อ มาเด้อ จ้า มา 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 มา
เบิ่งก็คักดู
เมื่อวานวันที่เท่าไหร่ เมื่อวาน
เมื่อวานวันที่ 27 โอ้ เป๊ะ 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 เอา แล้วตอบถูกทุกตัวเลยนี่ ทุกอันเลยน่ะ
แม่นบ่แม่นก็คาบเบิด
เออ ก็คาบก็จิกถืกใบ
บึงกาฬเป็นจังหวัดที่เท่าไหร่
77 อ้าว ป้า สุดยอด สุดยอด
นี่ขายบ่ไก่
นี่
จักแบบนี้
เออ
หน้าธงไงตัวเองพอ
จ้า
เอาไก่ไป
แน่นอน
เอา เอา เอาเนาะ เป๊ะเนาะ
เออ ไก่บ่เอาคนไปพร้อมมาซั่น
จ้า
เอาแตะไก่ไปไผสิเลี้ยง
จ้า
ปากกาโหลหนึ่งมีเท่าไหร่
นั่น
12 ปาด เป๊ะ เป๊ะ เอา เอา งวดสิมานี่ได้โตใดบอก
มาเลยนะ
น่า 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 น่า
จะได้นั่งลงเสียค่าค่ายตรงเขาอยู่
เออ มา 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 โอ้ จะบ่ค่อยได้เห็นเนาะ นี่ นี่ มื้อนั้นเพิ่นมานั่งอยู่ทางวัดไทย เฮาบ่ได้ เพิ่นติดลูกค้าอยู่ เออ อันนี้เพิ่นได้มาโชว์
แน่นอน
จ้า นี่ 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 เออ น่าสนใจ อ๋อ
ฟังครับ งวดที่แล้ว สองตัวบนออกอะไร งวดที่แล้วข้างบน ข้างบนงวดที่แล้ว ข้ามมาดู
86 อ้าว เป๊ะ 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 เป๊ะ
อยู่นี่
นี่ เบิ่งแล้วก็มาซื้ออยู่ตรงนี้เลย ลอตเตอรี่พร้อม พร้อม มีทุกหลักทุกเลข <laughs> จ้า
มีอยู่ 10 ลบออก 9 เหลือเท่าไหร่ 10 ลบ 9
เหลือ 1 อ้าว เป๊ะ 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 ปาติโต โอ้
วันนี้คือวันพ่อแห่งชาตินะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ วันนี้
วันนี้วันที่ 28 โอ้ย เป๊ะเป๊ะ สุดยอด สุดยอด เอา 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 นี่นะครับ เออ มา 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 มาเบิ่ง มาเบิ่ง กับว่าหน้าเชื่ออยู่ได้ เพิ่นจิกถืกใบทุกอันเลย เลขถืกเป๊ะเลย แม่นครับ แม่น แม่น แม่นนี่นะ <laughs> จ้า
คนนี้มี 75 คนนั้นมี 75 รวมกันเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
จ้า ไก่น้อย
75 บวก 75 เป็น นั่นนะ เป็น 150
150 อ้าว เป๊ะเลย 75 75 โอ้ สุดยอด สุดยอด